ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการเรียกพยานฝ่ายผู้ร้องและฝ่ายผู้ถูกร้องมาชี้แจงและอาจจะมีคำวินิจฉัยว่าขัดต่อมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ว่าเรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วงมากนักเพราะโดยส่วนตัวเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะจะยกคำร้องตามความเห็นของนักกฎหมายและนักรัฐศาสตร์ส่วนใหญ่ที่เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ไม่เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดซึ่งการยกคำร้องจะทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ ส่วนกรณีที่แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชเริ่มออกมาปลุกระดมมวลชนให้ออกมาปกป้องรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยหากหากถูกตัดสินให้ยุบพรรคนั้นนะคะรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคงเป็นไปไม่ได้เพราะศาลรัฐธรรมนูญคงมีคำวินิจฉัยยกคำร้องทางนี้หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่ฝืนความรู้สึกประชาชนส่วนใหญ่ก็ยากที่จะประเมินได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจึงอยากฝากเตือนไปยังผู้ไม่หวังดีต่อรัฐบาลว่านายกรัฐมนตรีและคณะส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยหากมีการยุบพรรคจริงก็คงหาพรรคสังกัดใหม่และไม่ได้ส่งผลต่อการบริหารประเทศค่ะ
ผมเชื่อ ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ไต่สวนแล้ว ยกคำร้อง บ้านเมืองจะได้เดินหน้าไปได้ เอาถามว่า เกิด มีคำสั่ง คำตัดสิน ยุบพรรค ตัดสินทางการเมือง ต้องอย่าลืมนะฮะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านไม่ได้เป็นกรรมการ ใดๆในพรรค ยุบพรรคได้ แต่ยุบรัฐบาลไม่ได้ ถ้าหากคิดว่าใจนายกพ้นหน้าที่ ก็ไม่เกี่ยวกัน หาพรรคสังกัดใหม่ได้ ภายในหกสิบวัน บทบัญญัติรัฐธรรมนูญเขียนชัด กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเขียนชัด อย่าไปคิดนะฮะ ว่าจะเกิดโกลาหล เหมือนสมัยไทยรักไทย จะเกิดโกลาหล เหมือนพลังประชาชน ถ้าใครคิดอย่างนี้ คิดผิด